สวัสดีทุกท่านในช่องนี้นะครับ ผมดอน อนุรักษ์ ชัยสิทธิ์ครับ บางทีสำหรับคนวัยเรา เวลาเจอกันหัวข้อสนทนาที่พบบ่อยที่สุด อาจจะไม่ใช่เรื่องการเรียนของลูกหลาน หรือเรื่องการทำมาค้าขาย แต่กลับเป็นเรื่องสุขภาพเช่น วันนี้ความดันขึ้นหรือเปล่า เมื่อคืนนอนหลับดีไหม หรือแค่เดินขึ้นบันไดก็หอบแล้ว ใช่ไหมครับ เรามาถึงช่วงวัยที่ห่วงใยสุขภาพของตัวเองมากที่สุดแล้ว และด้วยเหตุนี้เราจึงได้ยินและปฏิบัติตามหลักการดูแลสุขภาพมากมายมานานหลายปี หนึ่งในนั้น ผมเชื่อว่า 8 ใน 10 ของทุกท่านทำอยู่ทุกวันคือ ดื่มน้ำหนึ่งแก้วตอนเช้าเพื่อล้างพิษ และบำรุงร่างกาย หลายคนรวมถึงคนไข้ของผมบางคน บอกว่าสิ่งแรกที่ทำทุกเช้า เมื่อลืมตา คือการรินน้ำหนึ่งแก้วแล้ว ดื่มรวดเดียวจนหมด ฟังดูเป็นนิสัยที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติใช่ไหมครับ แต่วันนี้จากประสบการณ์ทางการแพทย์กว่า 20 ปีของผม ผมอยากจะเตือนทุกท่านว่า นิสัยที่เราเชื่อมั่นนี้ อาจถูกทำลายได้หากคุณทำพลาดใน รายละเอียดสำคัญเพียงข้อเดียว ไม่เพียงแต่มันจะไม่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ แต่อาจทำร้ายม้ามและกระเพาะอาหารของคุณอย่างเงียบๆและบั่นทอนพลังหยาง อันล้ำค่าที่สุดของร่างกายโดยที่คุณไม่รู้ตัว และกุญแจสำคัญนี้อยู่ในคำว่า จังหวะเวลาครับ รากของปัญหาคือคำตอบของคำถามที่ว่า ควรดื่มน้ำตอนเช้าหรือไม่ คือควรดื่มครับ แต่คำถามคือ เราควรดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนหรือไม่ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ทุกเช้า ก่อนที่ร่างกายจะตื่นตัวเต็มที่ และยังแข็งเกร็งอยู่ รีบคว้าน้ำหนึ่งแก้วมาดื่มรวดเดียวจนหมด คุณต้องดูวิดีโอนี้ให้จบครับ เพราะผมจะอธิบายจากภูมิปัญญาพื้นฐานของการแพทย์แผนจีนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา นั่นคือคัมภีร์หวงตี้เน่ยจิง ว่าทำไมการกระทำที่ทันทีทันใด นี้จึงเป็นการดับไฟแห่งชีวิต ในร่างกายของคุณและในช่วงท้ายของวิดีโอ ผมจะบอกเกี่ยวกับนิสัยเสีย นักกายยามเช้าอีก2อย่างที่หลายคน โดยเฉพาะเพื่อนๆวัยกลางคน และผู้สูงอายุทำเป็นประจำ ถ้าเราสามารถแก้ไขนิสัยเล็กๆ 3 อย่างนี้ได้ ผมกล้าพูดเลยว่าพลังงานและจิตใจของเราในอนาคตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก่อนอื่น เรามาพูดถึงสาเหตุที่เราไม่ควรดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนกันก่อน คนสมัยใหม่เข้าถึงข้อมูลได้รวดเร็วมาก เมื่อเราเปิดโทรศัพท์มือถือ ทฤษฎีสุขภาพต่างๆ นานาทำให้เราเวียนหัวไปหมด บ้างก็ว่าให้ดื่มน้ำอุ่นเพื่อล้างพิษ บ้างก็ว่าให้ดื่มน้ำวันละ8แก้ว บ้างก็ว่าให้ดื่มน้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวตอนท้องว่าง คำพูดเหล่านี้ฟังดูมีเหตุผล แต่ก็มักจะละเลยเงื่อนไขที่สำคัญที่สุด นั่นคือจังหวะเวลาครับ การดื่มน้ำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแน่นอน น้ำคือแหล่งกำเนิดของชีวิต แต่จังหวะเวลาและวิธีการดื่มนั้นค่อนข้างซับซ้อน การแพทย์แผนจีนที่แท้จริงเน้นย้ำถึงการดำเนินตามธรรมชาติ และตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ หมายถึงการสอดคล้องกับกฎของธรรมชาติ และที่สำคัญกว่านั้นคือสอดคล้องกับกฎภายในร่างกายของเราเอง คุณรู้หรือไม่ว่า เมื่อเราตื่นนอนหลังจากหลับมาทั้งคืน ร่างกายของเรา โดยเฉพาะระบบย่อยอาหาร หรือม้ามและกระเพาะอาหารยังไม่ตื่น เต็มที่ พวกมันก็เหมือนกับเราที่ต้องการช่วงเวลา warm up คุณสามารถจินตนาการว่าม้ามและกระเพาะอาหารของเราเป็นเหมือนเตาไฟที่เพิ่งจุด ในตอนเช้ามืด คุณเพิ่งจุดไฟและเปลวไฟยังอ่อนมาก พลังงานความร้อนที่ค่อยๆ สะสมอยู่ในม้ามและกระเพาะอาหาร เปลวไฟที่เพิ่งจุดนี้เรียกว่า พลังหยางในทางการแพทย์แผนจีน โดยเฉพาะพลังหยางของม้ามและกระเพาะอาหาร พูดให้ชัดเจนขึ้น พลังหยางนี้คือ พลังงานและการทำงานของร่างกายเรา เป็นแรงขับเคลื่อนพื้นฐานเบื้องหลังกิจกรรมในชีวิตประจำวันทั้งหมดของเรา รวมถึงการคิด การเดิน การพูด และการย่อยอาหาร การแพทย์แผนจีน มักกล่าวว่า แผนสำหรับปีเริ่มต้นในฤดูใบไม้ผลิ และแผนสำหรับวันเริ่มต้นในตอนเช้า ตอนเช้าคือฤดูใบไม้ผลิของร่างกายเรา ในเวลานี้พลังหยางควรจะค่อยๆ เติบโตเหมือนต้นอ่อนในฤดูใบไม้ผลิ กระบวนการนี้ต้องการการดูแลและเวลา แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเทน้ำหนึ่งแก้วลงไปในกระเพาะอาหารทันที โปรดทราบว่าแม้คุณจะดื่ม น้ำอุณหภูมิห้องในทางการแพทย์แผนจีน น้ำใด ๆ ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าร่างกายของเราประมาณ 36 5 ถึง 37 องศาเซลเซียส ถือว่ามีคุณสมบัติเป็น ความเย็นยิ่งไปกว่านั้น คือน้ำแข็งที่นำมาจากตู้เย็น น้ำอุณหภูมิห้อง หรือแม้กระทั่ง น้ำเย็นจัดหนึ่งแก้ว ก็เหมือนกับการสาดน้ำเย็นหนึ่งถังลงบนเปลวไฟที่อ่อนแอ คุณคิดว่าเปลวไฟนั้นจะยังลุกโชนอยู่ได้หรือไม่ พลังหยางของม้ามและกระเพาะอาหารของคุณจึงถูกดับ และทำลายอย่างโหดร้ายวันแล้ววันเล่า ในช่วงเวลาที่คุณคิดว่า ดีต่อสุขภาพที่สุด ความเย็นและความชื้นจึงฉวยโอกาส ตอนที่ร่างกายอ่อนแอเข้ามาสะสมในม้าม และกระเพาะอาหารของคุณ ตำราการแพทย์แผนจีนคลาสสิกของเราคัมภีร์หวงตี้เน่จิง ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ม้ามและกระเพาะอาหารเป็นขุนคลัง ผู้ดูแลยุ้งฉาง ซึ่งเป็นที่มาของรสชาติทั้ง 5 หมายความว่าอย่างไร พูดง่ายๆก็คือ ม้ามและกระเพาะอาหารเปรียบเสมือน ผู้จัดการยุ้งฉางของประเทศ หรือครัวกลางของร่างกายเรา อาหารและน้ำทั้งหมดที่เรากินเข้าไปต้องผ่านกระบวนการ แปรสภาพของม้ามและกระเพาะอาหาร นั่นคือการย่อย การดูดซึม และการเปลี่ยนรูป กลายเป็นสารอาหารที่หล่อเลี้ยงร่างกายทั้งหมดของเรา ซึ่งเราในทางการแพทย์แผนจีนเรียกว่าชี่เลือด และของเหลวในร่างกาย ลองนึกภาพดูสิครับว่าเมื่อคุณตื่นนอน หากคุณเทน้ำปริมาณมากลงใน ครัวกลาง ทันที ก่อนที่มันจะตื่นเต็มที่ ก่อนที่เตาจะถูกจุด และก่อนที่มันจะพร้อมทำงาน มันก็เหมือนกับการสาดน้ำเย็นใส่หน้า คุณคิดว่ามันจะมีความสุขไหม มันจะทำงานได้ตามปกติหรือ ในสมัยราชวงศ์จินและหยวน มีแพทย์ผู้มีชื่อเสียงมากท่านหนึ่ง ผู้ก่อตั้งทฤษฎีม้ามและกระเพาะอาหาร นามว่าหลี่ตงหยวน ในผลงานชิ้นเอกของท่าน ปี้เว่ยมี่ Treatise on the Spleen and Stomach ท่านได้ชี้ให้เห็นมุมมองหลักอย่างชัดเจนว่า เมื่อม้ามและกระเพาะอาหารอ่อนแอ โรคภัย108จะเกิดขึ้น คำกล่าวนี้มีความหมายอย่างยิ่ง ท่านกล่าวว่าเมื่อม้ามและกระเพาะอาหารอ่อนแอการผลิตชี่และเลือดทั่วร่างกายของเรา ก็เหมือนกับการสูญเสียแหล่งที่มา หากสายการผลิตในโรงงานหยุดทำงาน การดำเนินงานทั้งหมดของโรงงานก็จะกลายเป็นอัมพาต ม้ามและกระเพาะอาหารคือ รากฐานที่ได้รับมาภายหลังของเรา เป็นพื้นฐานของกิจกรรมชีวิตทั้งหมดหลังคลอด หากคุณทำลายรากฐานนี้ด้วยน้ำเย็น1แก้วทุกเช้า ร่างกายของเราจะดีขึ้นได้อย่างไร หลายคนรู้สึกว่าตัวเองมีความชื้นส่วนเกิน อยู่ตลอดเวลา รู้สึกตัวหนัก อ่อนเพลียง่าย และอุจจาระเหลว ในหลายกรณี สาเหตุหลักมาจากน้ำแก้ว ที่ผิดพลาดในทุกเช้าครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่า คุณหมอครับ ผมตื่นเช้ามาปากแห้ง คอแห้ง รู้สึกไม่สบายตัวมาก ถ้าไม่ดื่มน้ำจะทรมานมาก จะทำอย่างไรดี นี่เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันเกี่ยวข้องกับแก่นแท้ของการแยกแยะกลุ่มอาการ และการรักษาตามกลุ่มอาการในการแพทย์แผนจีน ซึ่งหมายถึงการดูที่สภาพร่างกายของแต่ละบุคคล หากคุณมีภาวะพร่องหยิน ลักษณะจะเป็นอย่างไร คุณมักจะรู้สึกปากแห้งคอแห้ง ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน รูปร่างค่อนข้างผอม และนอนหลับยากในตอนกลางคืน เหงื่อออกตอนกลางคืนบ่งชี้ว่า ของเหลวในร่างกาย ของคุณไม่เพียงพอ และคุณต้องเติมของเหลว อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนได้ วิธีที่ถูกต้องคือ ตื่นนอนก่อน ไปเข้าห้องน้ำ นั่งบนขอบเตียงสักครู่ ยืดเส้นยืดสาย และปล่อยให้ พลังหยางของร่างกาย หรือเปลวไฟน้อยๆ ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ได้ลอยขึ้น จากนั้นค่อยๆ จิบน้ำอุ่น 2-3 คำ โปรดทราบ อุณหภูมิควรจะอุ่น ใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายของเรา ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป ปริมาณไม่ควรมากเกินไป เพียงแค่ทำให้คุณรู้สึกกระหายน้ำน้อยลง ประมาณ 100 ถึง 150 มิลลิลิตร หรือถ้วยเล็กๆ ก็เพียงพอแล้ว จำไว้ว่ามันมีไว้เพื่อ หล่อเลี้ยงลำคอของคุณ ไม่ใช่เทลงในกระเพาะอาหาร หากคุณมีอีกภาวะหนึ่งที่พบบ่อยคือ ภาวะพร่องหยาง คุณต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น คนที่มีภาวะพร่องหยางจะไวต่อความเย็นเป็นพิเศษ มือและเท้าของพวกเขามักจะเย็นเหมือนน้ำแข็ง ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว คนกลุ่มนี้ต้องสวมเสื้อผ้ามากกว่าคนอื่น และการกินอาหารเย็นเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน ท้องร่วง และอุจจาระเหลวได้ง่าย หลายคนยังจาม และมีน้ำมูกไหลเมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ซึ่งเป็นอาการของภาวะพร่องหยางและความเย็นบนพื้นผิวร่างกายเช่นกัน หากคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ คุณไม่ควรดื่มน้ำทันทีที่ลุกขึ้นจากเตียงเด็ดขาด คนที่มีภาวะพร่องหยาง มีพลังหยางในร่างกายไม่เพียงพออยู่แล้ว และไฟของพวกเขาก็ไม่แรงพอที่จะเผาผลาญน้ำและความชื้น ส่งผลให้เกิด ความชื้นในร่างกายหนักขึ้น ถ้าคุณดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกในตอนเช้า การเติมน้ำเข้าไปก็เหมือน ซ้ำเติมทำให้สภาพแวดล้อมที่ชื้นอยู่แล้วแย่ลงไปอีก เหมือนกับการเติมน้ำลงในห้องใต้ดินที่น้ำท่วมขังอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็วห้องใต้ดินก็จะถูกน้ำท่วมทั้งหมด ดังนั้นเพื่อนๆครับ โปรดจำประเด็นสำคัญข้อแรกที่เราแบ่งปันในวันนี้ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ เปลี่ยนนิสัย ดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอน หากคุณเข้าใจ และเต็มใจที่จะทำการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ นี้ เพื่อสุขภาพของคุณโปรด พิมพ์ 1 ในช่องความคิดเห็น เพื่อแสดงให้ผมเห็นถึงความมุ่งมั่นของคุณ คุณกำลังเริ่มให้ความสำคัญกับพลังหยางของม้าม และกระเพาะอาหารอันล้ำค่าของคุณแล้ว ต่อไป ผมอยากจะพูดถึงนิสัยที่ไม่ดีในตอนเช้าข้อที่ 2 ที่คุณต้องเปลี่ยน ในความเห็นของผม นิสัยนี้สร้างความเสียหายมากกว่าข้อแรกเสียอีก นั่นคือ การกินอาหารเช้าทันทีหลังตื่นนอน หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อ คุณหมอพูดผิดหรือเปล่า ตั้งแต่เด็ก พ่อแม่และครูบาอาจารย์สอนให้เรากินอาหารเช้าดีๆ มันเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน ดังนั้นผมจึงกินอาหารเช้าทันทีที่ตื่นนอน นั่นไม่ใช่นิสัยที่ดีต่อสุขภาพหรือ ผมขอบอกเลยว่า นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงอีกเรื่องหนึ่ง ประเด็นสำคัญก็เหมือนกับการดื่มน้ำนั่นคือ จังหวะเวลา ครับ ลองนึกถึงอุปมาอุปไมยเรื่อง เตาไฟ ของเราก่อนหน้านี้ เมื่อคนเรานอนหลับทั้งคืน อารมณ์และระบบย่อยอาหารของเรา ก็ได้พักผ่อนไปด้วย มันเหมือนกับโรงงานที่ปิดทำการเป็นเวลา 8 ชั่วโมง เครื่องจักรทั้งหมดยังคงเย็นและแข็งทื่อ 5 นาทีหลังจากลืมตาในตอนเช้า การยัดอาหารจำนวนมากลงในโรงงานนี้ทันที เช่น แซนด์วิชกับนมถั่วเหลืองหนึ่งแก้ว ก็เหมือนกับการเรียกร้องให้เครื่องจักรที่เย็นชืดเหล่านี้ทำงานเต็มกำลังทันที คุณคิดว่าเครื่องจักรเหล่านี้จะไม่พังเมื่อเวลาผ่านไปหรือ บรรพบุรุษของเราในบทหลิงซูของคัมภีร์หวงตี้เน่ยจิง ได้ให้คำอธิบายที่ลึกซึ่งเกี่ยวกับการไหลเวียนของชี่ และเลือดในร่างกายมนุษย์ หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงการไหลเวียนของหยิงชี่ และเว่ยชี่ โดยกล่าวว่าหยิงชี่อยู่ในเส้นเลือด เว่ยชี่อยู่นอกเส้นเลือด หยิงชี่ไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง ครบรอบทุกๆ 50 วัน หยินและหยางเชื่อมต่อกันเหมือนวงแหวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ข้อความนี้ฟังดูซับซ้อนมาก ให้ผมแปลให้คุณฟังนะครับ คุณสามารถเข้าใจ หยิงชี่ และเว่ยชี่ ว่าเป็นระบบพลังงานสองระบบในร่างกายของเรา หยิงชี่ คือสารบำรุง มีหน้าที่หลักในการบำรุงอวัยวะภายในและจัดอยู่ในกลุ่ม หยินเว่ยชี่ คือชี่ป้องกัน มีหน้าที่ปกป้องพื้นผิวของร่างกายจากเชื้อโรคภายนอก เช่นลมและความเย็น และจัดอยู่ในกลุ่ม หยาง เหมือนยามที่ผลัดเปลี่ยนเวรกันระหว่างกลางวันและกลางคืน พวกเขาต้องเปลี่ยนกะกันครับ ตอนกลางคืนเมื่อเรานอนหลับ เว่ยฉี่ที่เป็นหยางจะซ่อนตัวอยู่ภายในร่างกาย เพื่อให้ความอบอุ่นแก่อวัยวะภายในทำให้เราได้พักผ่อน ในตอนเช้าเมื่อเราตื่นนอน เป็นช่วงเวลาสำคัญที่หยินชี่และหยางชี่ หรือที่เรียกว่าหยินชี่และเว่ยชี่จะเปลี่ยนกะกัน ในเวลานี้เว่ยชี่ พลังหยางเพิ่งเริ่มปรากฏขึ้นจากร่างกาย พลังงานภายในของร่างกายค่อยๆลอยขึ้นสู่ผิวเผิน เตรียมพร้อมที่จะเริ่มงานป้องกันของวัน ในขณะที่พลังงานของกระเพาะอาหารเพิ่งเริ่มสูงขึ้น และอยู่ในช่วง วอร์มอัพ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณกินอาหารเช้าทันทีในช่วงเวลา ส่งมอบงานที่สำคัญนี้ โดยพื้นฐานแล้ว คุณกำลังบังคับให้ร่างกายระดมพลังงานที่สร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดไปยังม้าม และกระเพาะอาหาร เพื่อทำงานที่หนักหน่วงในการย่อยอาหาร ซึ่งจะก่อให้เกิดผลเสียร้ายแรง 2 ประการ ประการแรก พลังหยางของม้ามและกระเพาะอาหาร เปลวไฟ อ่อนแออยู่แล้วการบังคับให้มันทำงาน หากร่างกายไม่สามารถย่อยอาหารได้ มันจะเกิดการนิ่งเฉยทำให้เกิดความชื้นและเสมหะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนรู้สึกง่วงและเหนื่อยมากขึ้น และสมองตื้อหลังจากกินอาหารเช้า ประการที่ 2 พลังงานป้องกันที่ควรจะกระจายไปยังผิวของร่างกาย เพื่อทำหน้าที่ป้องกัน ถูกดึงกลับเข้าไปเพื่อย่อยอาหารอย่างรุนแรง ซึ่งนำไปสู่การอ่อนแอของการป้องกันของร่างกายเรา นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนจึงเป็นหวัดจาม หรือมีอาการแพ้ได้ง่าย เมื่อโดนลมพัดในตอนเช้า เพราะยามของคุณถูกเรียกไปช่วยในห้องครัว และไม่มีพลังงานเหลืออยู่ที่กำแพงเมืองแล้วครับ แล้วสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำหลังจากตื่นนอนคืออะไร คุณควรทำกิจกรรมเบาๆ ก่อนเพื่อให้พลังงานหยางของร่างกายสูงขึ้นอย่างเต็มที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านระหว่างหยินและเว่ยฉี่ ชิปบำรุงและชิปป้องกัน เป็นไปอย่างราบรื่น และปล่อยให้การทำงานของม้าม และกระเพาะอาหารฟื้นตัวเต็มที่ จากนั้นจึงค่อยพิจารณาเรื่องการกินอาหารเช้า กระบวนการนี้ควรใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง คุณสามารถลุกขึ้นก่อน แปรงฟัน ล้างหน้า แล้วออกกำลังกายเบาๆ เช่น ยืดเส้นยืดสายและหมุนคอที่ระเบียงเพื่อให้ชี่และเลือดไหลเวียน เมื่อคุณรู้สึกหิวนิดหน่อย นั่นคือร่างกายกำลังบอกคุณว่า เฮ้อ ฉันพร้อมจะกินแล้ว ผมได้พูดคุยกับผู้ป่วยโรคกระเพาะจำนวนมาก รวมถึงโรคกรดไหลย้อน และโรคกระเพาะอักเสบเรื้อรัง เมื่อผมสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตของพวกเขา อย่างน้อย 8 ใน 10 คนมีนิสัยกินอาหารเช้าทันทีหลังตื่นนอน เหตุผลที่พวกเขาเป็นโรคกระเพาะ ก็เพราะพวกเขาบังคับให้ม้าม และกระเพาะอาหารอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมสำหรับอาหารมาเป็นเวลานาน การรับภาระงานหนักก็เหมือนกับการบังคับคนที่ยังหลับอยู่ให้ลุกขึ้นมาเคลื่อนย้ายของหนัก เมื่อเวลาผ่านไป ไม่น่าแปลกใจเลยที่พวกเขาจะอ่อนล้า และได้รับบาดเจ็บภายใน ยิ่งไปกว่านั้น คนสมัยใหม่มีนิสัยที่แย่มากในการกินอาหารเย็น หรือเย็นจัดเป็นอาหารเช้า โดยเฉพาะในประเทศไทยเรา หลายคนตื่นเช้ามา ก็ดื่มกาแฟเย็น ชาเย็น น้ำเต้าหู้เย็น หรือโยเกิร์ตเย็นๆเลย ของเหล่านี้มีคุณสมบัติเย็นโดยธรรมชาติ การกินมันในตอนเช้าตรู่ที่ม้ามและกระเพาะอาหารของคุณอ่อนแอที่สุดก็เหมือนกับการซ้ำเติม แย่ยิ่งกว่าการดื่มน้ำแข็งโดยตรงเสียอีก อาหารเช้าบางอย่างก็มันเยิ่ม มีซอสเยอะๆหรือเป็นของทอด สิ่งเหล่านี้ล้วนถือเป็นของมันของทอด ซึ่งเป็นสิ่งที่ม้ามและกระเพาะอาหารย่อยยากที่สุด การให้งานหนักเช่นนี้เป็นสิ่งแรกในตอนเช้าแล้ว มันจะไม่ป่วยได้อย่างไร ปราชันทางการแพทย์ของเรา จางจ้งจิง ได้กล่าวสิ่งสำคัญไว้ในคัมภีร์จินคุย่าวเลือ Essential Prescriptions of the Golden Chamber ว่า เมื่อท่านเห็นโรคตับ ท่านจะรู้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อม้าม ดังนั้นท่านควรเสริมสร้างความแข็งแรงของม้ามก่อน นี่หมายความว่าเมื่อคุณเห็นปัญหากับตับ คุณควรตระหนักว่าโรคตับส่งผลกระทบต่อม้าม และกระเพาะอาหารได้ง่าย ดังนั้นคุณควรเสริมสร้างการทำงานของพวกมันล่วงหน้า ทำไมต้องเสริมสร้างม้ามก่อน เพราะม้ามและกระเพาะอาหารเป็นรากฐานของสุขภาพที่ได้รับมาภายหลัง และเป็นแหล่งที่มาของชี่และเลือด เมื่อม้ามและกระเพาะอาหารแข็งแรงเท่านั้น อวัยวะอื่นๆ จึงจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ หากคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเย็นๆมันๆ เหล่านี้เพื่อทำร้ายม้ามและกระเพาะอาหารของคุณ คุณกำลังทำลายรากฐานสุขภาพของตัวเองอยู่ใช่หรือไม่ เอาล่ะครับ เมื่อคุณเลิกนิสัยที่ไม่ดีในตอนเช้าสองอย่างนี้แล้ว ดอน อนุรักษ์ จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งที่ร่างกายของคุณ จะประสบหลังจากที่คุณเปลี่ยนมัน สิ่งแรกและสำคัญที่สุด การปรับปรุงที่เห็นได้ชัดที่สุด คือการทำงานของม้ามและกระเพาะอาหารของคุณ เราได้อ้างอิงจากคัมภีร์หวงตี้เน่จิงก่อนหน้านี้ว่า ม้ามและกระเพาะอาหารเป็นขุนคลังผู้ดูแลยุ้งฉาง ม้ามและกระเพาะอาหารเปรียบเสมือนพื้นดินที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง สุขภาพของพวกมันทำให้มั่นใจได้ว่าอวัยวะอื่น ๆ ในร่างกายของเราจะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ เมื่อคุณหยุดทำร้ายพวกมันด้วยน้ำเย็นและอาหารเย็น และหยุดบังคับให้พวกมันทำงานเกินกำลังก่อนที่พวกมันจะพร้อม พวกมันจะสามารถฟื้นฟูการทำงานของการย่อยอาหารตามปกติได้ คุณจะค่อยๆ พบว่าการย่อยอาหารของคุณดีขึ้น คุณจะไม่ประสบกับอาการท้องอืด ท้องร่วง หรือกรดไหลย้อนบ่อยๆ และความอยากอาหารของคุณจะกลับคืนมา เมื่อคุณกลับสู่สภาวะปกติ อาหารที่คุณกินเข้าไปจะถูกดูดซึม และเปลี่ยนเป็นพลังงานอย่างแท้จริง ที่สำคัญกว่านั้น ด้วยการทำงานของม้าม และกระเพาะอาหารที่ดีขึ้น การผลิตชี่และเลือดจะมีแหล่งพลังงานอย่างต่อเนื่อง ผิวพรรณของคุณจะเปล่งปลั่งสดใส และสภาพจิตใจโดยรวมของคุณจะก้าวกระโดดไปอีกระดับ ประการที่ 2 พลังหยางในร่างกายของคุณจะอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ในสู้เว่นเซิงชี่ทงเทียนลุ่น สู้เว่นเชงขีทงเทียนลุ่น กล่าวว่า พลังหยางคือสิ่งที่ปกป้องภายนอกและทำให้แข็งแกร่ง ซึ่งหมายความว่าพลังหยางที่อุดมสมบูรณ์เปรียบเสมือน กองกำลังป้องกัน ที่แข็งแกร่งสำหรับร่างกายของเรา สามารถต้านทานการบุกรุกของเชื้อโรคภายนอกได้ ด้วยพลังหยางที่เพียงพอ ภูมิต้านทานของคุณจะแข็งแกร่งโดยธรรมชาติทำให้คุณไม่ค่อยเจ็บป่วย และเป็นหวัด คุณยังจะไม่ค่อยจามหรือมีน้ำมูกไหล เมื่อตื่นนอนในตอนเช้าอีกด้วย นอกจากนี้ คนที่มีพลังหยางอุดมสมบูรณ์จะมีพลังงาน มีความคิดที่ชัดเจน และทำทุกอย่างได้ดี ความกระตือรือร้น และพลังงานของพวกเขาสัมผัสได้ ความมีชีวิตชีวาที่เปล่งประกายจากภายในนี้ ไม่สามารถทดแทนได้ด้วยอาหารเสริมราคาแพงใด ๆ ผมเคยเห็นผู้คนจำนวนมากในวัย 60 และ 70 ที่เข้าใจหลักการรักษาสุขภาพ ยังคงเต็มไปด้วยพลังงาน เสียงดังฟังชัด มีริ้วรอยบนใบหน้าน้อยกว่าคนในวัยเดียวกัน และเดินเหินอย่างกระฉับกระเฉง นั่นเป็นเพราะพวกเขารู้วิธีปกป้อง และบ่มเพาะพลังหยางในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาทองของตอนเช้า คุณอาจพบว่าคุณภาพการนอนหลับของคุณดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด หลายคนอาจไม่รู้ว่านิสัยตอนเช้า มีความเชื่อมโยงกับการนอนหลับตอนกลางคืนอย่างแยกไม่ออก คัมภีร์หลิงสู่ Spiritual Pivot กล่าวว่า หากกระเพาะอาหารไม่สงบ คนผู้นั้นย่อมนอนหลับไม่สนิท ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือการไหลเวียนของชี่ของม้ามและกระเพาะอาหาร จังหวะในเวลากลางวันคือการเพิ่มขึ้นของพลังงาน และจังหวะในเวลากลางคืนคือการลดลงของพลังงาน หากคุณรบกวนการไหลของพลังงานที่เพิ่มขึ้นในตอนเช้าด้วยน้ำเย็น หรืออาหารเย็น เมื่อถึงเวลาที่พลังงานควรจะลดลง และเก็บสะสมในเวลากลางคืน มันก็จะไม่สามารถดำเนินไปอย่างราบรื่น และยังคงทำงานอยู่ ซึ่งนำไปสู่การนอนหลับที่ไม่ดี นอนไม่หลับ ฝันมาก และหลับไม่สนิทโดยธรรมชาติ เมื่อคุณใช้ชีวิตตามวิธีที่ถูกต้อง ปล่อยให้พลังงานอย่างเพิ่มขึ้น และไหลเวียนตามปกติในระหว่างวัน มันจะสามารถเก็บสะสมพลังงานหยินได้อย่างราบรื่นในเวลากลางคืนทำให้คุณนอนหลับได้อย่างสนิทและสงบ การนอนหลับที่ดีในตอนกลางคืนย่อมนำไปสู่สภาพจิตใจที่ดีขึ้นในวันถัดไป ก่อให้เกิดวงจรที่ดีที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพูดมาถึงขนาดนี้แล้ว กิจวัตรตอนเช้าที่ถูกต้อง ซึ่งสอดคล้องกับภูมิปัญญาของการแพทย์แผนจีนควรเป็นอย่างไร ผมจะสรุปให้คุณฟังตรงนี้ มันง่ายมาก คุณสามารถเริ่มทำได้ในเช้าวันพรุ่งนี้เลย อันดับแรก อย่ารีบลุกขึ้นทันทีหลังตื่นนอน หลังจากตื่นนอนในตอนเช้า ไม่ว่านาฬิกาจะปลุกหรือคุณตื่นเอง อย่าเพิ่งรีบลุกขึ้นนั่งทันที ลืมตาและนอนเงียบๆบนเตียงสัก 1-2 นาที เพื่อให้จิตสำนึกของคุณตื่นตัวเต็ม ที่และให้ร่างกายมีช่วงเวลาพัก จากสภาวะการยับยั้งอย่างลึก ซึ่งของการนอนหลับ อันดับที่ 2 นั่งขึ้นและหายใจลึกๆ จากนั้นค่อยๆ นั่งขึ้น พิงหัวเตียง หลับตา และหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ 2-3 ครั้ง เมื่อหายใจเข้า ลองจินตนาการถึงอากาศบริสุทธิ์ที่เต็มหน้าอกและปอดของคุณ เมื่อหายใจออก ลองจินตนาการว่าอากาศเก่าในร่างกายของคุณถูกขับออกมาจนหมด คัมภีร์หวงตี้เน่ยจิงกล่าวว่าปอดควบคุม ชี่ของร่างกาย ในตอนเช้า ชี่ของปอดจะถูกยืดออกทำให้ชี่ของร่างกายไหลเวียนได้ตามปกติ อันดับที่ 3 กิจกรรมเบาๆ หลังจากตื่นนอน ยืนริมหน้าต่าง ควรหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เพราะทิศตะวันออกเป็นที่ที่พระอาทิตย์ขึ้น และพลังหยางก่อตัวขึ้น หายใจลึกๆ 2-3 นาที เพื่อช่วยดึงพลังหยางของธรรมชาติเข้ามา จากนั้นทำกิจกรรมเบาๆ เช่นยืดแขนขา หมุนคอและเอว หรือฝึกกายบริหารเพื่อสุขภาพง่ายๆ 2-3 นาที เช่น ท่ายันฟ้าสองมือปรับ 3 ส่วน จากป่าต้นจิน หรือแค่สะบัดมือก็ได้ กระบวนการนี้ควรใช้เวลาประมาณ 15 ถึง 20 นาที โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นร่างกายอย่างนุ่มนวลและทั่วถึง อันดับที่ 4 จิบน้ำอุ่นจนกว่า คุณจะรู้สึกว่าร่างกายอุ่นขึ้นเล็กน้อย เมื่อคุณตื่นเต็มที่และเข้าห้องน้ำแล้ว ก็ถึงเวลาพิจารณาดื่มน้ำจำประเด็นสำคัญ 2-3 ข้อ น้ำต้องอุ่น ไม่ร้อนหรือเย็นเกินไป ใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายของเรา อย่าดื่มมากเกินไปในคราวเดียว และอย่าดื่มรวดเดียว เด็ดขาด จิบช้าๆ ประมาณ 100 มิลลิลิตรต่อครั้ง แค่พอให้ปากชุ่มชื้น อันดับที่ 5 เพลิดเพลินกับอาหารเช้าอย่างสบายๆ หลังจากดื่มน้ำแล้ว รอประมาณครึ่งชั่วโมง จนกว่าระบบย่อยอาหารของคุณจะเปิดเครื่อง เต็มที่และคุณรู้สึกหิวเล็กน้อยก่อนเริ่มรับประทานอาหารเช้า เมื่อเลือกอาหารเช้าจำไว้ว่าให้กินอาหารที่อุ่น อาหารที่ย่อยง่าย เช่น โจ๊กร้อนๆ1ชามก๋วยเตี๋ยวน้ำ1ชาม หรือซาลาเปาหรือหมั่นโถร้อนๆ2-3 ลูกจะดีที่สุด ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่เย็นดิบมันและย่อยยาก เพื่อนๆครับ ร่างกายของเราเปรียบเสมือนเครื่องมือที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง หรือแม้กระทั่งเหมือนรถหรูราคาหลายล้านบาท แต่ละส่วนมีจังหวะการทำงานของตัวเองและมีการตั้งค่าจากโรงงานของตัวเอง หากคุณปฏิบัติตามจังหวะเหล่านี้และคู่มือการใช้งานของมันเพื่อบำรุงรักษา รถหรูคันนี้ก็จะวิ่งได้อย่างราบรื่นไปอีกนาน หากคุณละเมิดจังหวะนี้อย่างต่อเนื่องและปฏิบัติต่อมันด้วย การขับขี่ที่ก้าวร้าว รถคันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเสีย และต้องเข้าซ่อมทุก 2-3 วัน หลายคนในปัจจุบันมีสุขภาพไม่ดี และอยู่ในสภาวะกึ่งสุขภาพไม่ใช่เพราะขาดสารอาหารหรือการออกกำลังกาย แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่เข้าใจวิธีปฏิบัติตามจังหวะธรรมชาติของร่างกาย พวกเขาสับสนกับทฤษฎีสุขภาพต่างๆ ที่ดูเหมือนทันสมัย แต่จริงๆ แล้วทำให้เข้าใจผิด ผลลัพธ์ก็คือยิ่งพยายามรักษาสุขภาพมากเท่าไหร่ ร่างกายของพวกเขาก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้น ดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ให้เรามาร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีเหล่านี้ หลังตื่นนอนให้เวลาม้ามและกระเพาะอาหารของเราได้ตื่นตัว ให้พลังหยางของเรามีเวลาเติบโต และให้ร่างกายของเรามีเวลาปรับตัว ผมรับประกันได้เลยว่า ถ้าคุณสามารถทำต่อเนื่องได้เป็นเวลา 3 เดือน คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในร่างกายของคุณทำต่อเนื่อง 6 เดือน คุณจะพบว่าตัวเองเหมือนเป็นคนละคนทำต่อเนื่อง 1 ปี คุณจะขอบคุณตัวเองอย่างแน่นอนที่ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดในวันนี้ โปรดจำไว้ว่า สุขภาพไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่มันต้องการการสะสมอย่างค่อยเป็นค่อยไปผ่านวิถีชีวิตที่ถูกต้อง บรรพบุรุษของเราได้สรุปหลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และเป็นพื้นฐานที่สุดเหล่านี้ไว้ให้เรานานแล้ว ผมหวังว่าการแบ่งปันในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ หากคุณพบว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณและครอบครัว และเพื่อนๆของคุณ โปรดกดถูกใจ และแชร์วิดีโอนี้เพื่อให้ผู้คนจำนวนมากขึ้นได้รับประโยชน์ มาร่วมมือกันเพื่อชีวิตที่ยืนยาว และมีสุขภาพดีขึ้นกันเถอะครับ สำหรับรายการวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ